อันนี้นะ ลองดูนะ ไม่มีการต้านอะไรทั้งสิ้นและไม่มีการตามอะไรทั้งสิ้น มีแต่ว่าลองดูซิว่าเมื่ออะไรเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยจิตมันยอมรับไหม และสังเกตด้วยว่าเวลาจิตเราอ่ะไม่ยอมรับอารมณ์เป็นอย่างไร เนี่ยมันจะตรงข้ามกันกับการยอมรับเนี่ย นี่คือการเบื้องต้นที่สุดที่จะทำให้จิตเนี่ยขยับตัวเองขึ้นมา ที่จะอยู่กับความทุกข์อย่างที่ทุกข์มันเป็น ที่จะศึกษาความทุกข์อย่างที่ทุกข์มันเป็น อยากจะศึกษาความเปลี่ยนแปลงอย่างที่สิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงตัวมันเองเป็น หรือจะเห็นมันสลายไป เนี่ยตามที่อารมณ์นั้น มันสลายของมันเองโดยไม่มีเรา เป็นผู้กระทำใดๆทั้งสิ้นแต่มีเราก็ได้เป็นผู้ศึกษาพฤติกรรมของมันทั้งหมด เนี่ยก็คือจังหวะและโอกาสที่เราจะต้อง พยายามขยับมาให้จิตกำลังศึกษา ธรรมชาติของรูปธรรมชาติของนาม และก็การเกิดดับ ที่มันเกิดขึ้นมันเองมัน แล้วเราลองทำดูนะทำแบบเดิมนั่นแหละแต่ว่าปรับข้างใน ข้างนอกก็ยังคงเป็นกิจกรรมเหมือนเดิมแต่หัดปรับข้างใน ปรับข้างในที่มันเคยต้าน หรือเคยตาม อารมณ์ที่เราชอบเราก็จะตามอารมณ์ที่เราไม่ชอบเราก็จะต้านหาเหตุหาผลหาวิธีการหาอะไรต่างวันนี้ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นปล่อยเขา แต่เราก็ทำของเราไป มันเหมือนกับ อยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่ทะเลาะกันอะไรประมาณนั้นน่ะ คุณก็มีนิสัยของคุณฉันก็มีนิสัยของฉัน ประมาณนั้นน่ะให้หัดอย่างนี้นะ เหมือนเราอยู่ที่บ้านน่ะนิสัยของเด็กคนนู้นเด็กคนนี้สามีมั่งภรรยามั่งพ่อมั่งแม่มั่งแต่ละคนก็จะมีอุปนิสัยของเขา แต่เราก็ต้องอยู่ร่วมกัน แต่ถ้าเราไปเกิดขัดแย้งหรือเกิดขัดงานไม่พอใจบุคคลนี้อารมณ์นี้ มันก็จะเกิดปัญหาแต่ข้างนอกน่ะเราสามารถจะจัดการอะไรได้บางเรื่องก็ได้บางเรื่องก็ไม่ได้แต่ข้างในเนี่ยลดการจัดการลง จับประเด็นให้ดีๆวิธีการศึกษาธรรมชาติแท้จริงของรูปของนามและของการเกิดดับเนี่ยคือ เติม ใจ ยอมรับทุกสิ่ง ให้มากขึ้น การยอมรับกับการสมยอมมันจะต่างกันเนี่ยยอมรับเขาให้เขาแสดงตัวตนแสดงลักษณะแสดงอาการแสดงความเปลี่ยนแปลงแสดงความเป็นทุกข์แสดงความเกิดดับของเขาอยู่นั่นแหละ เราก็ไม่ได้ใส่ใจให้เราสังเกตเวลาเราฝึกปฏิบัติเนี่ย สมมติว่าเรากำลังสนใจตัวเคลื่อนไหวอยู่แล้วมีอารมณ์วูบหนึ่งขึ้นมาแทรกซ้อนมันขึ้นมาแทรกแซงปุ๊บเนี่ย บางครั้งทุกครั้งที่เราจะเห็นไหมว่าจิตเราอ่ะ มันจะหลุดจากฐานการรู้การเคลื่อนไหวของเราเล่นๆแล้วก็ไป เล่นกับอารมณ์นั้นก่อนหรือบางครั้งกลับมาเนี่ย การกลับมาของเราเนี่ยกลับมาด้วยท่าทีที่ ไม่เป็นมิตร กลับมาที่ท่าทีด้วยจิตที่หวาดระแวง หรือกลับมาที่ท่าทีที่จิตที่มัน มีการกระทำในใจเฉยๆ แต่วันนี้ไม่ต้องทำอะไรในใจนะ เปิดใจยอมรับมันในใจเนี่ยอย่าทำอะไรเลยวันนี้ นะ <laughs> แต่ข้างนอกก็ทำไป ให้เห็นชัดรูปก็ทำไปตามหน้าที่ของรูปเนี่ยเดินจงกรมไปสร้างจังหวะไปแต่ในใจอ่ะจะมีอารมณ์มากน้อยแค่ไหนก็ตามลองดูสิฉันจะไม่ทำอะไรเลย ฉันจะเดินเพื่อเดินสร้างจังหวะเพื่อสร้างจังหวะฉันไม่ได้เดินจงกรมหรือสร้างจังหวะเพื่อชนะอะไร หรือเพื่อทำร้ายอะไรทั้งสิ้น ให้มันจิตมีเมตตาให้มากขึ้น ให้มีจิตความรักกับทุกสิ่งให้มากขึ้นให้มีจิตการยอมรับตัวตนของอารมณ์แต่ละอารมณ์ให้มากขึ้น แต่ฉันก็จะทำของฉันไปอย่างนี้แหละคุณจะเป็นของคุณก็คุณก็เป็นไปประมาณนั้นแล้วมันจะเห็นไอ้ภาวะของตัวรู้ ที่คอยอยากแยกตัวเองออกมาจากอารมณ์ได้ โดยไม่ได้มีการปรุงแต่ง หรือสร้างสรรค์มันขึ้นมาแต่เป็นธรรมชาติเดิมแท้ ที่มีอยู่ ด้วยตัวมันเองนะ ทำจิตให้มันกว้างๆทำจิตให้มีเมตตา ทำจิตให้มันยอมรับทุกอารมณ์ทำจิตให้มันยอมรับทุกสภาวะ ให้เหมือนกับจิตของพระพุทธเจ้าที่รักราหุลรัก อานนท์ฉันใดรักสารีบุตรฉันใดก็รักเทวทัต ถึงแม้จะทำร้าย ตัวตนของท่านขนาดไหนท่านก็ยังมีความเมตตาและมีความรักเหมือนกัน เหมือนกันเวลาเราปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน สมมุติว่า อารมณ์ดีๆเหมือนราหุลอารมณ์ดีๆเหมือนอานนท์อารมณ์ดีๆ เหมือนสารีบุตรแต่อารมณ์ไม่ดีไม่ดีเหมือนเทวทัต <laughs> ทีนี้เราจะทำยังไงให้จิตเราเนี่ย ปรับ ความรู้สึกทั้งสองส่วนนี้ให้เป็นกลางให้ได้ เพราะเรามีอุปนิสัยเดิมแท้ที่จะเลือกข้างอยู่เสมอๆข้างไหนที่ฉันชอบฉันก็จะเลือกไว้ข้างไหนที่ฉันไม่ชอบฉันก็จะเลือกทิ้ง อันนี้แหละยังไม่สมถ้าเราจะทำให้มันก้าวหน้าจริงๆให้ความรู้สึกมันสู่อุเบกขาจริงๆจะไม่มีการเลือกไว้หรือเลือกทิ้ง แต่จะมีการศึกษาและเรียนรู้ความเป็นไปของมัน นะ ดังนั้นลองดูซิวันนี้ลองฝึกไปแล้ว ลองเป็นมิตรกับสิ่งรอบๆตัวดูซิ ให้สิ่งรอบๆตัวเขาแสดงตัวตนของเขาโดยเราจะไม่เลือกว่าอันไหนเราชอบ แล้วเราเอาไว้อันไหนเราไม่ชอบเราจะเอาทิ้งอย่าไปทำพฤติกรรมอันนี้นะ เพราะจิตเบื้องต้นที่จะก้าวหน้าต่อไปได้เนี่ยคือจิตที่ยอมรับ เนี่ยยอมรับความจริง ยอมรับมันทุกสิ่ง แล้วจิตมันจะหยุดนิ่งเอง เข้าใจนะ